ครับวันนี้เราต้องออก30ตรงๆเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มามอบ รถอีกครั้งหนึ่งเป็นคันที่2ของวันนี้นะครับนิพนธ์ไป
นะครับ
อุดร
อุดร
ถึงมาฮอดปุ๊บผมบอกโอนรถแล้วส่งคนเลยจะได้เป็นคันที่2คำกระยาพอดีแดดลมล้มตก
ครับ
เข้าบ้านนะครับรถ Isuzu D-Max คันนี้มีเจ้าของเรียบร้อยนะครับพี่เขาก็โอ้โหผมบอกเลยว่า อาชีพมั่นคงนะครับก็สามารถออกได้ง่ายๆนะครับก็ประมาณ15วัน นะครับโดนเติบนะครับ
โดนเติบ
ยังไงก็ขอให้ไฟแนนซ์เอาเร็วๆเลยผมจังหน่อยเลยนะครับเด้อเงินบ่หลายนะครับพ่อได้เงินไปหมุนต่อให้ผู้อื่นพี่น้องพี่ไปเบิ้งรถเป็นยังไงครับผมไปเบิ้งรถนี่ คือติดตามมานานยังเอาถามกัน
เป็นปีแล้วครับ
เป็นปีแล้ว
ครับ
คือบ่เอาแบบแพงๆหล่นพี่โบไปสั่นไหม หรือว่าเอาพ่อได้ใช้ก่อน
ครับผม
อ๋อลองเอาไปใช้ก่อนนะครับพี่ก็เข้าไปเบิ้งรถอยู่เต้นเนาะ
ครับ
อีซูคันนี้ก็คนถามหลายอยู่ แต่มีแต่คนอยากได้นั่นแหละแต่ถามว่ามันก็คือว่าละรถมันปีเก่าเนาะก็ตามสภาพมันไปนะครับแต่ว่าพี่เขาบ่ได้ไปใส่ดอกครับเพิ่นมีรถอยู่4คันนะครับ
กะ ดูครับ
นี่แหละคันที่5นะครับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอยู่ใส่จอด
คัน
เออจอยใส่
กับรถสุกนะครับ นี่
<laughs> ลูกค้า
รถตั้งมาหาคันพี่น้อง
ไม่มีที่จะจอดแล้ว
เราไม่มีที่จะจอดแล้วตอนนี้เต็มอ้างยากนะครับตอนนี้ก็ขอบพระคุณพี่มากๆพี่ติดตามเป็นพี่ยิ่งกับเบิ้งตลอดบ่
เบิ่งจ้ะ
ไปเบิ้งไปส่งรถอยู่ใส่กับเบิ้งคือกันเป็นบ่
เบิ่งจ้ะมื้อนี้ก็อยู่อุดร
อ๋อกับเบิ้ง
จ้ะ
ขอบคุณมากๆนะครับยังไงอย่าทิมกันนะครับพ่อได้ไปว่าเบิ้งเพิ่นไปส่งรถบางหันมื้อนี้ก็ได้เป็นม่วนหัวแซวหัวแซวเนาะครับอาจสิเห็นผมเนี่ยจักหน่อยบางมื้อบ่ได้ไปก็ยากคือกันมีพ้นก็โชว์เดียวไปเลยมื้อนี้ก็ให้ไป
ครับผม
ครับ
ผมติดธุระในเมืองก็เลยบ่ได้ไปนะครับไม่ได้ไปที่อุดรก็เลยให้นิพนธ์ไป คนเดียวนะครับมื้อนึงไปกับน้องอีกคนนึงนะครับบ่ไก่มื้อนี้เขาก็มาส่งพี่อยากแนะนำอิหยังบ่ สโลแกนนิพนธ์วางไหน
เอาเพิ่นว่าได
ติดตาม <laughs> ติดตามว่าโดดวางไหนเอา
ชัดแล้วก็ชัดเจน
เอาถ้าถูกอหย่างก็ถูกกว่านี้อัน
ชัดเจนกว่านี้
ชัดเจนก็ดี
ไม่มีอีกแล้ว
อีกแล้ว
นะครับ
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วเรามาส่ง
จ้า
นะครับ
ตัวที่ตำบลเปือยน้อยนะครับจังหวัดขอนแก่น
อำเภอเปือยน้อย
อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นเนาะ
นะครับ
วันนี้ก็ฮ้อนหลังแล้วนะครับแดดส่องนะครับ
นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
เร็วๆร้านน้อยฮ้อนหลังขอบคุณมากๆครับผม ลืมบัตรสุดท้ายผมลืมปลาแดกพี่น้องปลาแดกโอ้ตายเลยว่าสิมาขายปลาแดกมาเอามาให้กินเดี๋ยวผมข้างไปกันแล้วกันครับผมสิมาส่งนะครับเดี๋ยวผมสิรีวิวเลยผมสิมาแถ่บอนะครับขับมาจังหายผมเด้อ ให้พี่พ้นนะครับนะโอเคลาไปก่อนครับผม
โอเคครับทุกท่านสวัสดีครับวันนี้ขอบคุณลูกค้านะครับวันนี้ก็
ป้าฮ้อน
มาดู Isuzu D-Max คันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นเรานะครับคันนี้นะครับราคาเงินสดอยู่ที่ 149,000 บาทแต่ลูกค้าซื้อเงินดาวอยู่ที่ 150,000 บาทดาว 29,000 จบค่างวด36 งวดนะครับคันนี้ผ่อนได้อยู่ที่36 งวดครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่อยากได้รถมือสองนะครับก็ตามสภาพนี้เลยนะครับคันนี้เป็น D-Max 2.5 Turbo นะครับปี 2008 นะครับข้างในก็ประมาณนี้นะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆให้ลูกค้านะครับก็เรียบร้อยถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่นะฮะก็ถามว่าสวยไหมสวยนะครับรถเคยทำสีมาแต่หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับไม่มีการชนหนักไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนเลขท้ายทะเบียนอะไรต่างๆสภาพดีแน่นอนนะครับราคาแสนกว่าบาทเองนะครับลูกค้าท่านใดอยากได้รถราคาแสนกว่าบาทก็ให้กดติดตามไว้ได้กับนิพนธ์ออโต้คาร์หรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ 0985984026 วันนี้อยู่ที่อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับบ้านลูกค้าอยู่นี่เลยส่งมอบจริงนะครับส่งมอบจริงการันตีได้ 100% นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับที่จังหวัดน่านนะครับแล้วก็คิวต่อไปที่จังหวัดไหนก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ